สวัสดีครับ ผมพลเรือตรีนิพนธ์ ภู่พันธ์ศรี ประธานมูลนิธิชาวเชียรใหญ่ชาวเฉลิมพระเกียรติ ก่อนอื่นผมก็ ขอสวัสดีชาวเชียรใหญ่ชาวเฉลิมพระเกียรติ ผมไม่มารับตำแหน่งนะครับจากการเลือกตั้งของกรรมการและ สมาชิก ชาวมูลนิธิชาวเชียรใหญ่ชาวเฉลิมพระเกียรติ นะครับให้มาทำหน้าที่เป็นประธานมูลนิธิ ซึ่งมูลนิธิอันนี้เป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งโดยบรรพบุรุษ ซึ่งตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เป็นมูลนิธิที่มีวัตถุประสงค์ ในการทำกิจกรรม เรื่องสาธารณประโยชน์ เพื่อมวลสมาชิกนะครับเพื่อกูลในการ ช่วยเหลือกัน ช่วยในเรื่องการศึกษาความเป็นอยู่ และการกุศลต่างๆและประโยชน์ต่างๆ ก็ได้ ดำเนินการมา สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ มูลนิธินี้ เป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งโดยชาวเชียรใหญ่ชาวเฉลิมพระเกียรติ ซึ่ง สองอำเภอนี้เดิมทีนั้น เป็นอำเภอที่ยากจน แม้ทั้งพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าท่านเคยได้พูดถึงว่าอำเภอนี้เป็นอำเภอที่คนยากจน นะครับลำบากต้องทิ้งถิ่นไปทำหากินที่ที่อื่นเพื่อส่งเสริมให้ลูกได้ศึกษา และประกอบอาชีพมาช่วยเหลือบ้านเกิดของตัวเอง ผมเองนะไม่รับมารับเป็นประธานอันนี้ผมได้ร่วมกับมูลนิธินี้มันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ผมรู้สึกศรัทธาใน ความมีน้ำใจความเมตตาจิตของบรรพบุรุษที่ก่อตั้งขึ้นมา เดิมที่ตั้งเป็นชมรม ชาวคลองเชียน แล้วเป็นมูลนิธิ ต่อมาผมได้ปรับเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิ ชมรมชาวคลองเชียน เดิมนั้นเป็นชาวเชียรใหญ่เฉลิมพระเกียรติและทำกิจกรรมตามเจตนารมณ์ที่บรรพบุรุษเขาได้ทำไว้เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเกิด เรามีความสุขใจทุกคนเนี่ยเป็นจิตอาสา ที่จะมา ช่วยนะครับ กับ พัฒนาบ้านเกิด โดยทุกคนเสียสละนะครับ การที่ เราจะรวมคน รวม ชาวเชียรใหญ่ชาวเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ซึ่งเราเองผมเรียนได้ว่าเราต้อง ประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจ นะครับกับมวลสมาชิกหรือพี่น้องประชาชน ว่าเราเป็นมูลนิธิที่ทำเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเกิด เรามีส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาให้กับแผ่นดินเกิด เป็นส่วนหนึ่งในการสนองคุณชาติบ้านเมือง ที่ให้แผ่นดินเราอยู่ และเป็นการลำลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษ ที่ได้สั่งสอนเรามาแล้วให้เรามามีอาชีพ มีความเป็นอยู่ที่ดีในปัจจุบันนี้ ดังนั้นผมเองนะที่รับมาเป็นประธานครั้งนี้ ผมเองก็มีความตั้งใจจะสนองตามเจตนารมณ์ของ บรรพบุรุษหรือพี่ๆที่เคยทำมาไว้และจะพัฒนาสู่ การขับเคลื่อน ให้ต่อเนื่อง นะครับ ให้มั่นคงและยั่งยืนต่อไป ผมคิดว่าการที่ ในพื้นที่ไม่ว่าส่วนไหนประเทศไทยถ้าประชาชนแต่ละพื้นที่ได้มีความรักสามัคคีกันร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันพัฒนานะครับ มีการสืบสาน ทำงานการมีการประสานสัมพันธ์กัน ทำกิจกรรมที่ดีๆ ในเรื่องของสาธารณประโยชน์เช่นเรื่องการศึกษาในเรื่องความเป็นอยู่ ของประชาชนของลูกหลาน สิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นการช่วยชาติบ้านเมืองเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน นะครับ อันที่พวกผมเองเนี่ยนะที่เป็นลูกหลานชาวเชียรใหญ่ชาวเฉลิมพระเกียรติ พวกเราเองก็รวมตัวกันจากที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับจากที่พ่อแม่ลำบากส่งเสียให้เรียนหนังสือเมื่อมาประสบความสำเร็จแล้วเราก็คิดถึงบ้านของเราว่า เราจะตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดเรายังไงเราจึงมีการเชิญชวนมาเป็นสมาชิกและก็มาเป็นคณะทำงาน ไปทำกิจกรรมที่ผ่านมาเราไปแจกทุนการศึกษาให้กับเด็ก ไปเห็นสภาพให้น่าสงสารครับ โรงเรียนเล็กๆเด็กพวกนี้เงินหนึ่งร้อยบาทมีความหมายนะครับ ไม่เหมือนเด็กที่ถูกเลี้ยงที่มีเงิน เพราะเขาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเขาดีใจมากเราไปให้ทุนเขาห้าร้อยบาทสนับสนุนในเรื่องความเป็นอยู่ส่งเสริมโครงการศาสตร์พระราชาความพอเพียงต่างๆเนี่ย เนี่ยสิ่งเหล่านี้ เราสร้างอะไรที่เป็นเป็นโครงการที่มั่นคงให้ส่งเสริมอาชีพเขาอะ และเขาให้เขาลำลึก ถึง คุณแผ่นดิน นะครับ ก็ก็ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับอยากเชิญชวนชาวเชียรใหญ่ชาวเฉลิมพระเกียรติเรามาร่วมกันนะครับร่วมทำกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดของเราเองครับ